สวัสดีค่ะ <laughs> มาค่ะทุกคน ระบายมันออกมา ระบายมันออกมาค่ะทุกคน อุ้ย เสียดายนะคะเนี่ยยินดีกับเชลซีด้วยนะคะ ก็มาได้1ประตูนะคะ ในนาทีแบบท้ายๆเลยนะคะ ซีเย็กนั่นเองนะคะ ช่างเชื่อมออกมาเลย 3 เม็ดจริงๆพอยคือไม่ใช่ช่างเชื่อมที่ออก แต่เพราะว่าท่านมหาเทพ เพียงแค่ท่านได้ก้าวนิ้วก้อยเหยียบลงมาบนพื้นหญ้าแห่งอาณาจักรแอนฟิลด์เท่านั้นเอง สามประสานก็ทำงานโดยทันที เครื่องฟรีสตาร์ทติดง่ายหัวเทียนไม่บอดนะคะ ยิงไปเลยนะคะทีละคนเริ่มจากการที่มาเน่นะคะวอลเล่ตีลังกาอากาศเข้าไปเลยนะคะ ซึ่งไอ้ต้องบอกว่าเห็นตั้งแต่นัดที่เขาไปเล่น UCL แล้วนะ แต่อันนั้นแป๊กเลยมายิงอันนี้ใหม่ โชว์เหลือเกิน คนอะไรโชว์เหลือเกินนะคะ ถือว่าเป็นการโชว์ที่ เป็นการโชว์เขาเรียกว่าอะไรนะ ตีลังกาอากาศ ตีลังกาอากาศได้อย่างยอดเยี่ยมมากเลยนะคะ ยอดหญ้าไม่เป็นรอยนะคะ แหมน่าจะไปเตะที่โอลด์แทรฟฟอร์ดซะหน่อยนะคะ แบบนี้เขาน่าจะรักมาเน่มากๆเลยนะคะ ยิงประตูยังไงให้หญ้าไม่เป็นรอย ต้องให้นักเตะแมนยูมาศึกษาจากคุณมาเน่นะคะมหาเทพนี่ของจริงใช่ไหมคะ แค่ก้าวเท้า สกอร์ก็เปลี่ยน แน่ โอ้โห ไงล่ะคะ ก่อนหน้านั้นก็คือครึ่งแรกนี่ก็คือแบบนิดนึงนะ ใครบอกเคี้ยวหมูนะ ไม่นะ หมูเคี้ยวหมูเท่ากับอะไรก่อน <laughs> มาอ่านคอมเมนต์ดีกว่านะคะ ช่างเชื่อมไม่ไหวนะคะ ผมว่าเขาก็ไหวเป็นบางนัดเนาะ บางนัดก็ไม่ไหวจริงๆ อย่างนัดนี้ก็ให้ออกไปพัก ลุยดิอาสเปิดพอร์ตแล้ว ใช่ค่ะ เปิดพอร์ตแล้วนะคะ ก็เรียกได้ว่าครบ3ประสานในวันนี้นะ เสียดาย ที่แรกว่ากะจะอีกสักหนึ่งลูกให้ทาคุมิยิงสักหน่อยนะ โคตรมีความสุขเลย มีความสุขฮะ How are you from Malaysia? I'm so happy. I'm so blissed today. Bliss, so blissful today. Liverpool won นะคะ 3-3-1 Origi MVP เห็นด้วยค่ะ ใครเห็นด้วยว่าให้ Origi เป็น MVP นะคะ พิมพ์คำว่า